ค่ำคืนนี้ สงครามเปลี่ยนทิศทาง ไม่ใช่ในช่วงหลายสัปดาห์ ไม่ใช่หลายวัน แต่ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ชั่วโมงที่อัดแน่นด้วยแรงกดดัน ความเงียบ และการระเบิดของความจริง ที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ การโจมตีที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นแค่อีกหนึ่งปฏิบัติการทางทหาร แต่มันคือจุดตัดของประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งที่ข่าวกรองตะวันตกเคยหวาดกลัว นักวิเคราะห์รัสเซียเคยดูแคลนและยูเครนใช้เวลาหลายเดือนเตรียมการอย่างเงียบงันและแม่นยำ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าจะหยุดยั้งได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง คลื่นกระแทกทางการเมืองและความมั่นคงแผ่ขยายจากวอชิงตันไปถึงปักกิ่ง เมืองหลวงทั่วโลกต้องหยุดและจับตาเพราะสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ มันคือการข้ามเส้นที่ทุกฝ่าย หวังว่าจะไม่มีใครแตะต้อง เส้นที่เมื่อถูกทำลายแล้ว ไม่มีทางย้อนกลับสู่สภาพเดิมได้อีกสำหรับยูเครนนี่ไม่ใช่การโจมตีแบบฉับพลันไร้ทิศทาง แต่คือผลลัพธ์ของการคำนวณอย่างเยือกเย็น พวกเขาเลือกเวลา เลือกจังหวะ และเลือกเป้าหมายด้วยความตั้งใจเต็มที่ ในขณะที่โลกยังถกเถียงว่าอะไรคือขีดจำกัด ยูเครนได้พิสูจน์ว่าพวกเขาพร้อมจะท้าทายกรอบเดิมทั้งหมด และสำหรับวลาดิเมียร์ปูติน ชั่วโมงเหล่านี้คือแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิทยาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้นำที่เคยเชื่อในภาพลักษณ์ของความอยู่ยงคงกระพันถูกบังคับให้เผชิญกับความจริงใหม่ ความจริงที่เขาไม่เคยเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ความจริงที่บอกว่าไม่มีอะไรปลอดภัยอย่างที่เคยคิด นี่ไม่ใช่แค่จุดเปลี่ยนของสมรภูมิ แต่คือการสั่นคลอนระเบียบเดิมของสงคราม คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ อะไรคือสิ่งที่ถูกทำลายไปแล้ว และโลกจะรับมือกับความจริงใหม่นี้อย่างไร ก่อนหน้านี้ยูเครนมีจังหวะการโจมตีที่โลกคุ้นเคย เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ มีแบบแผนและอ่านได้ไม่ยาก เป้าหมายถูกเลือกอย่างมีเหตุผล คลังเชื้อเพลิง คลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการ ระบบป้องกันทางอากาศ ทุกการโจมตีสร้างความเสียหายต่อเครื่องจักรสงครามของรัสเซีย แต่ไม่เคยก้าวข้ามเส้นอันตรายที่อาจจุดชนวนหายนะครั้งใหญ่ นั่นคือหลักคิดของเคียฟ ทำให้เจ็บแต่ไม่เปิดประตูสู่การลุกลามที่ควบคุมไม่ได้ แต่ในสัปดาห์นี้จังหวะนั้นหายไปอย่างกระทันหัน ไม่มีการประกาศ ไม่มีภาพการโจมตี ไม่มีสัญญาณตามปกติ ความเงียบเข้ามาแทนที่ และสำหรับโลกข่าวกรอง ความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าการระเบิด นักวิเคราะห์ที่ติดตามกิจกรรมโดรนของยูเครน รู้ดีว่าสิ่งใดคือสัญญาณเตือน การเคลื่อนย้ายอากาศยานระยะไกลไปยังแนวหน้า การเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันของการสื่อสารแบบเข้ารหัสระหว่างเคียฟกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ การจัดวางโดรนลาดตระเวนในเส้นทางที่เงียบงันมาหลายเดือน และที่สำคัญที่สุดการหยุดโจมตีที่ประกาศต่อสาธารณะทุกอย่างเงียบลงพร้อมกัน เมื่อยูเครนเงียบนั่นหมายความว่าพวกเขากำลังทำงานอยู่ใต้ผิวน้ำ และนั่นคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด วอชิงตันเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกตินี้ภายใน สาม วันก่อนเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐออกคำเตือนภายใน พวกเขาไม่รู้ว่ายูเครนกำลังวางแผนอะไร ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่รู้แน่ชัดว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัว บางสิ่งที่ใหญ่ บางสิ่งที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่าง ความไม่รู้คือแรงกดดันสูงสุดในสงคราม และความเงียบของยูเครนได้กดดันทุกหน่วยข่าวกรองบนโลก ไม่มีใครมองข้ามได้ ไม่มีใครเพิกเฉยได้ เพราะประสบการณ์สอนมาชัดเจน เมื่อยูเครนหยุดส่งเสียง นั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือการสูดลมหายใจลึก ก่อนจะปล่อยแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทั้งระบบสั่นคลอน ช่วงราวรุ่งสาง ระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซีย รายงานการตรวจพบวัตถุบินไม่ทราบชนิดหลายลำ เคลื่อนเข้ามาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ลายเซ็นของโดรนเหล่านี้ไม่ธรรมดา และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ บางแบบไม่ถูกพบเห็นมานานกว่า สิบแปด เดือน นี่คือทรัพยากรที่ยูเครนจะใช้ก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องการส่งสารที่ชัดเจนหนักแน่นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ วินาทีเดียวกันนั้น สัญญาณเตือนดังขึ้นทั่วเครือ ข่ายความมั่นคงของรัสเซีย ข้อมูลเริ่มไหลออกมาอย่างรวดเร็ว จากบล็อกเกอร์ทหารรัสเซียเป็นกลุ่มแรก ต่อด้วยชาวบ้านในพื้นที่ใกล้โซชิที่รายงานเสียงระเบิด และไม่นานนักนักวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมก็พบภาพที่ทำให้เลือดเย็นว่าควันสีเข้มลอยขึ้นจากพื้นที่ซึ่งไม่ควรถูกแตะต้อง พื้นที่ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดปลอดภัยสูงสุด และแทบไม่เคยถูกเอ่ยถึงในรายงานความเสียหายใดๆมาก่อน สถานที่นั้นคือคอมเพล็กซ์ริมทะเลดำ หนึ่งในที่พำนักส่วนตัวของวลาดิเมียร์ปูติน สิ่งที่สื่อเรียกกันว่าพระราชวังของปูตินไม่ใช่สัญลักษณ์ทางการเมือง ไม่ใช่เป้าหมายใกล้เคียง และไม่ใช่การข่มขวัญแบบอ้อมค้อม นี่คือการโจมตีโดยตรงหลายจุดหลายลูก และไม่มีพื้นที่ให้ตีความว่าเป็นอุบัติเหตุ นี่ไม่ใช่กราฟฟิตี้ ไม่ใช่การระเบิดใกล้เคียงเพื่อส่งสัญญาณ แต่มันคือการเจาะเข้าไปยังหัวใจของอำนาจส่วนบุคคล ภาพควันที่ลอยขึ้นจากชายฝั่งทะเลดำแพร่กระจายไปทั่วโลกภายในไม่กี่นาที เมืองหลวงต่างๆหยุดหายใจ นักการทูตหยุดการประชุม นักวิเคราะห์หยุดการคาดเดา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ได้ทำลายสมมติฐานเดิมทั้งหมด ในช่วงขณะนั้นโลกทั้งใบเหมือนถูกกดปุ่มหยุด ทุกสายตาจับจ้องไปยังคำถามเดียว เป้าหมายที่เคยถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้ ถูกโจมตีอย่างเปิดเผย แล้วเส้นป้องกันที่เหลืออยู่ของสงครามนี้ ยังมีความหมายอยู่อีกหรือไม่ ปฏิกิริยาจากเครมลินในค่ำคืนนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ใช่การแถลงตามพิธี และไม่ใช่ท่าทีเชิงสัญลักษณ์ แต่มันคือการตอบสนองฉุกเฉิน เสียงจากโฆษกรัฐและเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ภายในไม่กี่ชั่วโมง คำอธิบายถูกยกระดับทันที ยูเครนถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นการก่อการร้ายต่อรัสเซียโดยตรง และเป็นการท้าทายความมั่นคงของชาติในระดับพื้นฐาน ประเด็นที่เครมลินย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่ความเสียหายทางกายภาพ แต่คือความปลอดภัยส่วนบุคคลของประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย นี่คือเส้นต้องห้ามที่มอสโกเตือนมานานว่าห้ามแตะต้อง เพราะมันหมายถึงผลลัพธ์ที่เกินจินตนาการ และในคืนนี้เครมลินประกาศชัดว่าการโจมตีดังกล่าวได้ก้าวข้ามเส้นนั้นไปแล้วอย่างไม่อาจปฏิเสธได้คำขู่เรื่องการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงถูกหยิบยกขึ้นมาใช้อย่างเปิดเผยต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกในบริบทนี้นี่ไม่ใช่ถ้อยคำเลื่อนลอยไม่ใช่การเตือนแบบคลุมเครือแต่คือสัญญาณที่ส่งออกมาอย่างตั้งใจว่ารัสเซียพร้อมตอบโต้ในระดับที่ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ขอบเขตได้น้ำหนักของคำขู่นี้แตกต่างจากครั้งก่อนเพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับตัวผู้นำไม่ใช่แค่สนามรบหรือโครงสร้างพื้นฐานเครมลินเข้าใจดีว่าคำขู่จะมีพลังได้ ก็ต่อเมื่อมันสร้างความหวาดกลัวและถ้อยแถลงครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าแค่ยูเครนแต่มุ่งไปถึงโลกทั้งใบ มันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้รัฐบาลต่างๆชะลอการตัดสินใจเพื่อทำให้บรรยากาศความมั่นคงโลกตึงเครียดและเพื่อย้ำว่ามอสโกมองการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการยกระดับขั้นพื้นฐานของสงครามเมื่อถ้อยคำระดับนี้ถูกปล่อยออกมาพื้นที่สีเทาก็หายไปทันที เส้นสีแดงที่เคยเป็นเพียงแนวคิดเชิงทฤษฎีถูกแตะต้องอย่างเป็นรูปธรรม และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาสงครามนี้ก็ไม่อาจย้อนกลับไปสู่กรอบเดิมได้อีก ยูเครนไม่ลังเลไม่ปฏิเสธและไม่ขอโทษ หลังการโจมตีได้รับการยืนยันโลกกำลังรอท่าทีจากเคียฟแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกีปรากฏตัวต่อหน้ากล้องเขาไม่หลบเลี่ยงไม่อ้อมค้อมและไม่ใช่ถ้อยคำทางการทูตแบบเดิมๆที่โลกเคยได้ยินถ้อยแถลงของเขา สั้นชัดและแข็งกร้าว รัสเซียนำสงครามมาสู่บ้านของเรา วันนี้พวกเขาได้รู้แล้วว่ามันรู้สึกอย่างไร นี่ไม่ใช่ภาษาที่เคียฟมักใช้ในอดีต ไม่ใช่คำแถลงที่ผ่านการชั่งน้ำหนักเพื่อหลีกเลี่ยงการยั่วยุ แต่มันคือการยอมรับโดยตรงเป็นการประกาศว่ายูเครนเป็นผู้ลงมือและพวกเขาตั้งใจทำเช่นนั้นการเปลี่ยนโทนนี้มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่งก่อนหน้านี้ยูเครนมักรักษาระยะห่างปล่อยให้ความคลุมเครือทำหน้าที่ของมันแต่ครั้งนี้ความคลุมเครือถูกทิ้งไปพร้อมกับข้อความที่ชัดเจนเคียฟไม่ต้องการให้ใครเข้าใจผิดนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่การตีความเกินจริงแหล่งข่าวหลายแห่งยืนยันว่ายูเครนได้เปิดฉากปฏิบัติการโดรนแบบประสานพร้อมกันโจมตีเป้าหมายหลายจุดในรัสเซียตอนใต้รวมถึงที่พำนักริมทะเลดำของปูตินซึ่งเพิ่งได้รับการเสริมมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมเพื่อเตรียมรับการเยือนระดับสูงในเร็วๆนี้ ยูเครนลงมือก่อนที่ปูตินจะมาถึง พวกเขาโจมตีอาคารหลักแนวป้องกันและโครงสร้างสนับสนุนทั้งหมดที่ทำให้การเยือนนั้นเป็นไปได้ นี่ไม่ใช่การโจมตีเชิงสัญลักษณ์แต่เป็นการตัดโครงข่ายความมั่นคงส่วนบุคคลของผู้นำรัสเซียโดยตรง และนั่นคือเหตุผลที่ปฏิกิริยาจากโลกตะวันตกเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน ยูเครนกำลังส่งสารว่าพวกเขาไม่เพียงแค่ตอบโต้แต่พร้อมจะรุกและพร้อมรับผลที่จะตามมาท้ายที่สุดข้อความจากเคียฟชัดเจนและไม่สั่นคลอน ยูเครนไม่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้พวกเขาเลือกเดินหน้าและได้ประกาศต่อโลกแล้วว่าการข่มขู่จะไม่หยุดยั้งพวกเขาได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีด้วยโดรน นี่คือปฏิบัติการหลายชั้นที่ถูกออกแบบมาเพื่อกระแทกจิตใจผู้นำรัสเซียโดยตรง ในเวลาเดียวกันยูเครนขยับหลายแนวรบ หน่วยปฏิบัติการพิเศษออกลาดตระเวนตามแนวชายแดน บีบให้กองกำลังรัสเซียต้องย้ายกำลังออกจากแนวหน้า หน่วยไซเบอร์โจมตีโครงข่ายการสื่อสารที่เพิ่งได้รับการอัปเกรด และโดรนทางทะเลในทะเลดำทำลาย หรือทำให้เรือตรวจการที่ใช้ปกป้องเป้าหมายมูลค่าสูงเสียหาย ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างแม่นยำและคำนวณมาแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่าการชะงักศีรษะเชิงยุทธศาสตร์ในเชิงจิตวิทยา ไม่ใช่การกำจัดตัวบุคคล แต่คือการทำให้ศูนย์กลางการตัดสินใจสั่นคลอนในสนามรบจริง ความเสียหายอาจวัดได้จากพื้นที่หรืออุปกรณ์ แต่ในสนามรบทางความคิด ความเสียหายวัดจากความมั่นใจความเชื่อและภาพลักษณ์ เมื่อภาพลักษณ์นั้นถูกแตกร้าว การควบคุมก็เริ่มหลุดมือ ปฏิกิริยาภายในรัสเซียสะท้อนชัด คำถามเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่แค่จากผู้เชี่ยวชาญ แต่จากประชาชนธรรมดา หากยูเครนสามารถโจมตีสถานที่ซึ่งเชื่อว่าได้รับการป้องกันแน่นหนาที่สุดได้ แล้วอะไรยังปลอดภัยอยู่บ้าง คำถามนี้อันตรายกว่าความพ่ายแพ้ในสนามรบ เพราะมันกัดกร่อนความเชื่อในผู้นำ ภาพของวลาดิเมียร์ปูตินที่เคยถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้ เริ่มมีรอยร้าวเป็นครั้งแรกในสายตาสาธารณะ นี่คือผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของปฏิบัติการครั้งนี้ ยูเครนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เพียงตอบโต้ แต่กำลังคาดการณ์ศึกษา และฉวยโอกาสจากจุดอ่อนของรัสเซียด้วยความซับซ้อนที่ทำให้มอสโกตั้งตัวไม่ทัน ในท้ายที่สุดบทเรียนของวันนี้ชัดเจน การโจมตีที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การทำลายอาคารหรืออาวุธ แต่คือการทำลายความเชื่อ เมื่อความเชื่อสั่นคลอน อำนาจก็เริ่มสั่นตาม และนั่นคือบาดแผลที่ลึกที่สุดของผู้นำที่เคยเชื่อว่าตนเองอยู่เหนือการคุกคามทั้งหมด หลังการโจมตีรัสเซียไม่ได้ขยับเพียงด้านเดียว แต่ขยับพร้อมกันหลายแนวรบ ระดับความพร้อมของกองกำลังนิวเคลียร์ถูกยกระดับหน่วยไซเบอร์เปิดฉากโจมตีระบบรัฐบาลและการเงินของยูเครน ขณะเดียวกันการยิงปืนใหญ่ถล่มโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนในคาร์คิฟโอเดซาและเคียฟก็ทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในช่วงเวลาเดียวกัน และนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่ามอสโกกำลังเตรียมบางสิ่งที่ใหญ่กว่าคำขู่ เมื่อรัสเซียขยับหลายหมากพร้อมกัน โลกตะวันตกรับรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การแสดงเชิงสัญลักษณ์ นักวิเคราะห์เริ่มประเมินสถานการณ์อย่างเร่งด่วน ความเป็นไปได้ถูกวางบนโต๊ะ ทั้งการโจมตีตอบโต้ขนาดใหญ่ ใส่อาคารรัฐบาลยูเครน การใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างสำหรับการระดมกำลังใหม่ และฉากทัศน์ที่น่ากังวลที่สุดนะครับ การสร้างเงื่อนไขเพื่ออ้างความชอบธรรมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี แต่ยูเครนขยับเกมก่อน พวกเขากำหนดกรอบเรื่องเล่าอย่างชัดเจน การโจมตีไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือนไม่แตะต้องโรงงานนิวเคลียร์ และไม่พุ่งตรงสู่ผู้นำทางทหาร นี่คือการโจมตีสัญลักษณ์แห่งอำนาจส่วนบุคคล เพื่อย้ำว่าการกระทำครั้งนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ข้ออ้างเพื่อทำลายล้างในวงกว้าง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่การปะทะทางทหาร แต่คือการทดสอบเจตจำนง รัสเซียต้องการรู้ว่าภัยคุกคามนิวเคลียร์จะทำให้การสนับสนุนจากตะวันตกสั่นคลอนหรือไม่ ยูเครนต้องการพิสูจน์ว่าไม่มีเป้าหมายใดอยู่นอกระยะของพวกเขา นาโต้พยายามรักษาความเป็นเอกภาพโดยไม่เปิดประตูสู่การลุกลาม และโลกทั้งใบกำลังพยายามหลีกเลี่ยงหายนะระดับโลก ช่วงเวลา สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้าจึงมีความหมายอย่างยิ่ง ทุกการตัดสินใจจะกำหนดทิศทางของสงครามนี้ไปอีกหลายเดือน แต่สิ่งหนึ่งชัดเจนแล้ว กติกาเดิมถูกทำลาย วลาดิเมียร์ ปูตินไม่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไป และโลกกำลังก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ของความไม่แน่นอนที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์